อก อืดจึม ตอดเรือเร็วๆเดี๋ยวเมียตาแปลง่าย ต่อเดี๋ยวได้ใส่เพิด
โอ้ เหมือนเด็กกว่าว่า ตาอึ้งไงกันแล้ว
พี่รักเมียไหม
รักเขา
กอดเมียมั่งตะกะ
ว่ากอดไม่รอบ
ทำไรกับเมียมั่งต่อเดียว
ทำแล้วก็ยอดวันแล้ว
นอนนะกะเมียจะร้องเพลงกล่อมไม่นอนกะ อ่านเดือนสิบปีจ้างจัดที่ห้ามวัดหน้าวัดประตาดฉันมาร้องเรือจะนาเลิศกะนอนนะกะเมียจะร้องให้กว้าง ฮ่า ก็เยอะก็เจไว้ลำโลเต เคยรับควายรอยหนึ่ง ครอมหมดรู้ดิปลามรณะมัดวัด
พวกเองกี่คนจำไม่ได้เจ้าเวอ
แล้วเคยกูไม่มี memory กูตำปลือจำมา ใจของมึงใจจิ้มได้เลยวะ ไอ้รถจำว่ากันนึก
เคยได้หลายคนพวก
ลุยเลย เด็กรามกับกูเคยได้
นั่น
เออ อายุยี่สิบเอ็ดตอนนั้น
เด็กรามอายุยี่สิบเอ็ด
เออ
ร้อยนะหน้าปนีได้พวกเด็กนู่นนะ
อ๋อกูไม่ใจแม่ไม้จ่อยอาจ้าเหมือนมึงเดี๋ยว กูอันแม่ไม้ไส้เป๋อะ
อ้ว รู้จักอีแรงไส้เป๋ไอ้ไรมึงอะไส้เป๋อัน
ใจถึงไง คือผู้ใจต้องการไรคือเราซื้อให้เป้นก็เรียกว่าไส้เป๋
อ๋อถ้าคนกินถอมมา
ไส้เขียว
อ๋อ กระเทย
กระเตยอันไส้เหลือง
อ๋อ มันกูนี่ใช่ไรอ่ะ
มึงอันไส้ไข่รัว
ใช่อ่ะ
จอดเลยอีเปรต
มานั่นเร็วน้อง
กามาอยากไม่กำ มา มากราวอยู่เด็กนั่งไม่ตัน ยังไม่ตันขึ้นเจิน
อ๋อแควนปันแต่
กา
เคยไล่ไล่อ้นแล้ว
กาเล่ไล่วันเนี่ย
มารถร้อยเหรอ
มาแบบบินค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนจนหวัดดีกับเจกับในรถเบนซ์จอดไหนอะครับ
รถเครื่องนี่ก็ไงบินจนยืม
ว่าแล้วรถเบนซ์ไปไล่โคลนจูตึงลังอยู่ โบยตายเอิง กลับมาเองก็น้อง
กากับเองไม่ใหญ่ยังเคยเลย
อ๋อ
ใจกับจับพี่นี่ เรียนกับครูปัดได้จ้องวันกับกลับเลยหรอกนะ กลับมาได้ตอนหนึ่งไม่รู้รถไรปาดหน้า จะนักลบว่าปลัดกล้อง แบบเปียกจ้าเต็นละ นี่กางเกงในจนทอดตุ่มเหมือนว่าพัน ไม่จะได้นุ่งไม่รู้ใครว่าได้มั้ง ไม่นุ่งจริงอันนี้ไม่ใช่ว่ายอดเล่นนะ
แต่บัตรีก็เลยว่าบัตรีก็เลย มาโจ้อยู่ ไม่นุ่งเก่งน้อยแล้วมาปลื้อลง
มารถไม่ใช่เก้กางเกงในบินมาเทียบ
ทำโต๊กกัน ร้อยนะ แต่ตึงน้องมากันไล่คนไม่เตมา
มาไล่คนกะมาแต่ชวนไม่ใช่โจกกลางคืนกี่กราด ในโยกี่กลมคืนกันนี่ตาย
นี่
ค่ะ พอดีจ้านั้นเกิดโตกลมคืนทีหนึ่งแล้ว
น้องนี่เคยโตกลมคืนทีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวตา ที่หนึ่งไม่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน อ๋อเออที่หนึ่งอันนี้แต่ว่าจ้องอ้น
อ๋อ ตีหนึ่งจ้องหน
ค่ะ
เห็นพอจัดตีแรกแล้วจะมายกขึ้นวิ่งจะละ
รายอยากขึ้นวิ่งอันนี้แต่ว่า บังเอิญมีแจ้งความถึงกับ กลัวหลักฐานไม่เพียงพอ
อ๋อ
ก็เลยนอนรอเพื่อรูปคดี ตัวก็จ้องที่หลักฐานเปียบเลย
น่าเอ็นดูแล้วเจ้านี่กูเลย ไปแจ้งความ